ส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับ โพล เรื่องของโพลเนี่ยเราก็คุยตลอดแต่ว่าที่ผ่านมานี่เราก็ให้น้ำหนักกับทางนิด้าโพลนะครับเพราะว่าผลงานในอดีตเนี่ยเราก็เห็นอยู่นะว่าเขามีทำตามกรอบวิชาการมีการอะไรเนี่ยครับ แต่ว่าหลากหลายสำนักข่าวนะครับก็มีการทำโพลเช่นกัน แล้วโพลที่ออกมานี่เห็นตัวเลขแล้วสะดุ้งเลยครับ ไปให้พรรคประชาชนเนี่ย บัญชีรายชื่อทั่วประเทศเนี่ยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวก
อืม
เขตนี่ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวก ผมเห็นตัวเลขผมยังบอกเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงไปสำรวจที่ไหนมานะครับ
ครับ
ก็คืออาจจะมีคนโทรเข้ามาบ้างแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ให้โทรเข้ามามันจะต่างจากนิด้าโพล
หรืออ่าหรือหรืออาจจะเข้าทาง เนี่ยอินเทอร์เน็ต
อ่าครับ
อ่าลงทางออนไลน์
แล้วมันมีการตรวจสอบครับตอนหลังเนี่ยครับเนี่ยครับ ก็มีการในโลกโซเชียลนะเขาก็ติดตามกัน
ครับ
พูดถึงบอกว่าเนี่ยก็มีทั้งมติชนเดลินิวส์โพลออกมายอมรับครับว่ากลุ่มตัวอย่างปีหกเก้าทั้งสองรอบที่ทำไปนะครับแล้วก็เรตติ้งที่มา
นี่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเนี่ยครับ วิเคราะห์ข้อมูลแล้วเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดเข้ามาทำโพลนะครับเป็นบอทครับ บอทก็คืออวตาร
ครับ
นะไอ้ที่ไม่มีที่มาที่ไปเป็นการจัดตั้ง ที่ว่ามันสามารถที่จะควบคุมแล้วก็ให้บอทเนี่ยครับ ยิงเข้าไปในการสนับสนุน เลือกพรรคการเมืองโดยเฉพาะเลย แล้วก็บอกว่าเนี่ยให้บอทยิงเข้ามานี่ก็เป็นลักษณะของการดัมโพลก็คือ ให้ผลการเลือกตั้งโพลที่ออกมาให้เห็นว่า พรรคไหนนะครับที่นำ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับบัญชีรายชื่อ
ครับ
มันไม่มีทางเป็นไปได้เลยครับที่พรรคประชาชนเนี่ยจะได้บัญชีรายชื่อถึงห้าสิบคนเพราะมันหมายถึงตัวเลขผู้ผู้ลงมตินะครับที่เลือกเนี่ยครับต้องมีเกือบยี่สิบล้านครับ มีสิบเก้าล้านนะครับ เพราะว่าบัญชีรายชื่อคนหนึ่งเนี่ย สามแสนแปด ถ้ามากถึงห้าสิบคน เลือกตั้งเที่ยวที่แล้วเขาได้สามสิบเก้าคนได้สิบสี่ล้านนะครับ และเที่ยวนี้เนี่ย นิด้าโพลเคยดูตัวเลขตรงนี้นะครับให้อยู่ที่สามสิบและมีการประเมินว่าพรรคประชาชนนั้นบัญชีรายชื่อเนี่ยน่าจะสามสิบบวกลบอาจจะต่ำกว่าสามสิบหรือมากกว่าสามสิบแต่ว่าไอ้โพลที่มันทะลุไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตรวจสอบแล้วก็เป็นพวกอวตารอันนี้ก็เป็น สิ่งที่เราก็ ในโลกข้อมูลข่าวสารทุกวันนี้นะครับอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันสามารถจัดตั้งได้เลยนะครับแล้วก็ โพลที่ออกมานี่ก็เป็นก็น่าจะเป็นบทเรียนนะ ที่ที่บอกถึงในเรื่องนี้
นี่ขึ้นขึ้นดูหน้าเพจของเขาหน่อยที่โพสต์ไว้ใน The State Time นะฮะ ได้ไหมฮะขึ้นได้ไหม นะเพื่อเอาข้อมูลจากเขานะครับที่เขาเขียนว่ามติชน X กับ Daily News Poll นะฮะ
ครับ
นะอันนี้นะครับขอบคุณครับขอสารภาพว่ากลุ่มตัวอย่างปี สองห้าหกเก้า ทั้งสองรอบที่นำมาวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนราว ยี่สิบ ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดที่เข้ามาทำโพลสื่อทั้งสองสำนักตรวจสอบแล้วเพราะว่าเป็นบอทเข้ามาดัมโพลนะครับสรุปได้ว่ามีพรรคการเมืองมากกว่าหนึ่งพรรคพยายามปั่นโพลหวังเอาผลโพลไปชี้นำประชาชน
อืม
อ่าแล้วไปให้ไปอ่านต่อนะฮะก็ขอบคุณข้อมูลจาก The Straits Times นะครับ
ก็ดีที่มายอมรับไง
ที่ ครับ
แล้วมันผิดปกติท่านผู้ชมคือตัวเลขเนี่ยความรู้สึกทั่วไปนะครับก็มองว่าก้าวไกลประชาชนเนี่ยความนิยมมันต้องถดถอยจากปีหกหกนะครับ แต่ว่าผลโหวตที่ออกมาเนี่ย มัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งในส่วนของบัญชีรายชื่อแล้วก็เขต จริงๆการทำโพลลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ไปคำนวณเป็นสสเขตเนี่ยไม่ได้เลยครับ เพราะว่าตัวอย่างมันน้อย
ครับ
ซึ่ง การสำรวจเนี่ยมันก็จะได้ในภาพรวมทั่วประเทศและที่นิด้าโพลเขาทำเนี่ยเวลาเขาทำทั่วประเทศเนี่ยตัวเลขเขาก็ประมาณ สองพัน กว่าตัวอย่าง มันก็สามารถเห็นภาพรวมแต่ว่าเอาตรงนี้ไปวิเคราะห์เขตเนี่ย ผิดพลาดมากครับเพราะว่าเขตมันมีโอกาสผิดพลาดเยอะนะ
ครับแล้วโพลก็ไม่เคยต้องได้ถามรายละเอียดลึกๆใช่ไหมว่าคุณรับเงินไหมมีคนมาแจกเงินคุณไหม <laughs> ถ้ามีคนมาแจกเงินเอาเอาถามจริงๆเลยนะแจกเงินคุณรับหรือเปล่าแล้วรับแล้วคุณจะเลือกใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่มีโพลไหนถามอย่างนี้ได้ถูกไหมฮะ
ใช่
นะแล้วตอนนี้มันก็ไม่ได้แจกเงินกันตอนนี้นะใช่ไหมแจกเงินกันตอนไหนแล้วครับ
ใช่ใช่ครับ หมาหอนหมาหอน
เอา มันต้องแนวแนวแถวแถวนั้นหรืออาจจะสักวันสองวันก่อนหน้าวันเลือกตั้ง
ก่อนหน้าคืนหนึ่งก่อนหน้าวันหนึ่งนะครับ
อ่าใช่ไหม เดินไปหมู่บ้านไหนหมาหอนกันหมดเขาเลยเรียกคืนหมาหอน
ก็คิดดูดิครับเลือกอบตเนี่ยมันยังแจกกันห้าร้อยพันหนึ่ง
นะ ครับ
แล้วสสเนี่ยในพื้นที่ที่มันแข่งกันสูงเนี่ยครับเพราะฉะนั้นการซื้อเสียงเลือกตั้งนี่เป็นเรื่องปกตินะที่ในหลายพื้นที่นะครับ
ครับ อืม
อันนี้ก็ต้อง
ก็ต้องยอมรับนะฮะว่ามันจะต้องมี เอ่อ ตัวตัวเนี้ยหมายถึงว่า factor เนี้ยมันจะเกิดขึ้นด้วย
ครับ
นะครับเป็นอีกเป็นอีกตัวแปรหนึ่ง